จะไม่หักแน่ใช่ไหมครับพี่ เหตุเกิดของคลิปนี้เนี่ยจากการที่ลูกค้าของพี่อู๋เนี่ยนัดจะมารับสัปทนที่ทำเสร็จแล้ว แต่มีเหตุจำเป็นทำให้ไม่สามารถมารับสัปทนเองได้ เลยถามว่าพี่อู๋จะส่งสัปทนไปให้เขายังไง เพราะสัปทนที่คุณลูกค้าท่านนี้สั่งเนี่ยเป็นยอดไม้สัก ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่ายอดไม้สักเนี่ยรูปทรงจะเพรียวสวยเชียเพราะฉะนั้นเสี่ยงมากต่อการชำรุด ถ้าบังเอิญไปเจอน้องขนส่งที่แบบว่ารีบหน่อย มีการโยนของเนี่ยก็อาจจะแตกหักได้ คุณลูกค้าก็เลยถามมาด้วยความเป็นห่วงว่าสัปทนเนี่ยจะหักไหมครับ ก็เลยเป็นเหตุให้พี่อยู่ต้องทำคลิปนี้ให้ดูกันไปเลยค่ะ ให้เห็นการแพ็คส่งแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ อันดับแรกก็แพ็คสัปทนใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ห่อ bubble ส่วนของปลายยอดสัปทนเนี่ยหลังจากที่พี่อู่พันสกอตเทปไปให้เพื่อให้สวมยอดสัปทนได้ง่าย ๆ แล้ว พี่อู่ก็จะแปะ bubble ลงไปอีกทีนึง คือแปะเผื่อไว้อะค่ะ ไม่แน่ใจหรอกว่าจะกระแทกอะไรหรือเปล่า หลังจากใส่ถุงพลาสติกให้สัปทนเสร็จก็จะไปห่อ bubble อีกทีนะคะ ในเรื่องของตัวสัปทนเนี่ยจบละ มาในส่วนของยอดสัปทนกันค่ะ ถ้าเป็นยอดสัปทนแบบไม้สักหรือเรซินเนี่ย พี่อู๋จะแพ็คห่อ bubble ไปหลาย ๆ ชั้นหน่อย ก็หมายถึงว่าทั้ง bubble ทั้งกระดาษรวมถึงกล่องอะค่ะ พันกันให้แน่นหนาให้เป็นมัมมี่ไปเลย บอกตามตรงค่ะไม่ได้คำนึงถึงความสวยงามตอนแพ็คพี่อู๋เนี่ยเน้นการใช้งานค่ะ คือห่อยังไงก็ได้ให้ไปถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยอะหลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในกล่องสัปทนอีกทีนึง มัดเชือกสำทับอีกทีเพื่อความปลอดภัย หวังว่าคุณลูกค้าจะเชื่อใจนะคะว่าปลอดภัยไม่มีการหักระหว่างทาง ส่วนท่านใดสนใจสั่งทำสัปทนทักมาที่รวมบุญสังฆภัณฑ์อยุธยาได้นะคะ